สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับสาวบิวพารวยเนาะจ้ะ อ่ามื้อนี้สาวบิวกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันที่เนาะค่ะ งวดประจำวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนาะงวดประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนแปดเดือนเจ็ดค่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ะก่อนอื่นสาวบิวกะขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนาะจ้ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่และก็ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะค่ะแล้วก็ เอฟ ซี ฝั่งเพื่อนบ้านนำเนาะ อ่าสาวบิวก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลย เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้สาวบิวพารวยนำเนาะค่ะเพราะว่าสาวบิวจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากมาแบ่งปันเนาะค่ะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็มาในแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ้าแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางงวดวันที่สิบเอ็ดเนาะสาวบิวก็สิมาสรุปผลงวดวันที่แปดเดือนเจ็ดให้เพื่อนๆพี่น้องๆอ่าได้รับชมกันเนาะจ้า สำหรับแนวทางงวดวันที่แปดเนาะจ้าผลเพิ่นเป็นห้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสาม ห้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสามจ้ะสายรูดสายวิ่งสาวบิวให้ที่เด่นสามรองสี่ค่ะผลก็คือมาหนึ่งสามสามหนึ่งแตกสองตัวบนเนาะจ้ะเนาะมาสองตัวบนเนาะจ้ะ อ่าสาวบิวก็ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะค่ะสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของสาวบิวแล้วก็มีโชคไปเนาะจ้ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางงวดวันที่สิบเอ็ดกันต่อเลยจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียว สิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีหกสิบห้าจ้ะ อ่าก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบิวพารวยนำเนาะพี่น้องจ้าเนาะช่องเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ อ่าสำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋า ลาวพัฒนา สูตรเม็ดเดียวค่ะ งวดประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสายรูดสายวิ่งหรือว่าตัวเด่น อ่า สายรูดสายวิ่งค่ะเด่นหลักเด่นรองจะเป็นตัวไหนเนาะพี่น้องจ๋าเนาะมารับชมกันเลยจ้ะ สำหรับเด่นหลักค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเด่นหลัก เด่นศูนย์ค่ะ รองหนึ่งเนาะเด่นศูนย์รองหนึ่งค่ะสาวบิวก็ฟันที่ศูนย์เนาะจ้ะเพราะฉะนั้นสาวบิวก็จะรูดศูนย์ อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อาจจะเบิ่งการอ่าเขียนเบิ่งตัวเลขตัวหนังสือแล้วก็พอเดาได้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะว่าสาวบิวพารวยมาจากช่องใดเนาะจ้ะ จังไดก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ารูดที่ศูนย์ ศูนย์ค่ะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้าจ้ะ อ่าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ อ่าแล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของสาวบิวพารวยหรือว่าแอดตัวเลขก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะ อ่าเขาได้สายรูดสายวิ่งแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเนาะก็คือเด่นศูนย์รองหนึ่งค่ะ เดี๋ยวอ่าสาวบิวก็จะมาเน้นให้เนาะพี่น้องจ๋าว่าหลักศูนย์ให้เน้นคู่ใด หลักหนึ่งให้เน้นคู่ใดเนาะจ้ะ หลักศูนย์ค่ะสาวบิวให้เน้นที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์สี่ค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่ หลักหนึ่งจ้ะหลักหนึ่งสาวบิวให้เน้นที่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสามมาแล้วก็มาอีกได้นะพี่น้องจ๋าเนาะงวดที่ผ่านมามาหนึ่งสามบนค่ะ แล้วก็หนึ่งสี่งวดนี้อาจจะมาหนึ่งสามลางก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะจะได้กระฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนาะจ้ะอ่าเป็นกำลังใจให้สาวบิวพารวยนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่าช่องเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องจ๋าเนาะก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะจ้ะ อ่าสาวบิวก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะจ้ะมีโชคมีลาภปังๆเฮงๆรวยๆแล้วก็ที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะจ้ะพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ